เตรียมผาเด้อ หนึ่งผืนถือแต่คน แม่นหนึ่งคน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่หนึ่งทอดบนเมรุ ผ้าไตรบังสุกุล ผืนที่หนึ่งครับเรียนเชิญนายสุเทพมาขุมเหล็ก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวัง ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และก็กราบขอบพระคุณนายสุเทพมาขุมเหล็กรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังที่ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบขอบพระคุณครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลรองสองชุดด้วยกัน ผ้าไตรบังสุกุลรองพื้นที่หนึ่งครับ เรียนเชิญนางประภามาศยีรำรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวัง พื้นที่สอง เรียนเชิญนายสมัยยุยรำผู้ใหญ่บ้านสมหวัง ทั้งสองท่านได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลรองขอเรียนเชิญครับ
อันนี้มาเพิ่มนะคะ เป็นชุดที่ 6เนาะ แล้วนั่นก็เป็นเจ้าภาพเลยก็ได้
ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทั้งสองรูปที่เมตตา พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลรอง และก็กราบขอบพระคุณ นางประภามาศยีรำและนายสมัยยีรำทั้งสองท่าน ที่ได้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลรอง ขอกราบขอบพระคุณครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล ในศาลาธรรมสังเวช กระผมจะอ่านรายชื่อท่านผู้มีเกียรติครั้งละ9ท่าน พร้อมทั้งนิมนต์พระคุณเจ้าครั้งละ9รูป เพื่อเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุล ท่านผู้มีเกียรติในชุดที่1 9ท่าน 1คุณพ่อพันธ์แสงคำ 2คุณแม่วรรณาแสงคำ 3คุณสุกัญญาแสงคำ 4คุณเดชาแสงคำ 5คุณแม่สุภีศรีทับทิม 6คุณแม่โสภาทุมจาน 7คุณแม่หวันขุมแบง 8คุณแม่สุดใจแสงคำ และ 9คุณแม่สมหมายแสงคำ 9ท่านครับ ที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่1ขอเรียนเชิญครับ อีกครั้งหนึ่งครับ พ่อพันแสงคำแม่วรรณาแสงคำคุณสุกัญญาแสงคำคุณเดชาแสงคำคุณแม่สุภีศรีทับทิมคุณแม่โสภาทุมจานคุณแม่หวันขุมแบงคุณแม่สุดใจแสงคำและคุณแม่สมหมายแสงคำเรียนเชิญครับ